ทำไมลูก โอ้ยตากระต่ายแล้วอ่ะ
ท่านตา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตา
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ฟื้นไหมเนี่ย
มึงเอามือสะกิดทำไมอ่ะ
คีบ มึงท่องผิดปะเนี่ย
ท่องผิดปะเนี่ย
ท่องผิดอีกแล้ว
เอาดีๆเอาดีเดี๋ยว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 
เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนพนมมือ ท่องตาม
เออ
นะโม
นะ
แมคโคร
แมคโคร
โลตัส
โลตัส
บิ๊กซี
บิ๊กซี
ของกินเยอะแยะเลย
ไปหาพ่อมึงนะตา หายเตะความหน้าแม่งแล้วเนี่ย
มึงเกรงใจชุดเสือไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูเตะเหมือนชุดหมาเลยเนี่ย
เออไอ้ไอ้ซับสาย
เอาดีๆดิ
เสกเลยครับ
หน้าสื่อหน้าขวัญ
เออเออเออเอาเอาลูกเอ้ยเอาเอาเอาตั้งใจนะลูกเอ้ยเอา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  เอ้ยหลับลึกจริงจริง
เอาดิเอาสักที
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต เดิน ที่เศร้าจังเนาะ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต โอ้ยอะระหะโต
อะไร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 
นี่มึงตบท้ายทอยตาทำไม
ก็ไม่มาสักทีเอาสักทีดิ
ก็จะไปท่องใกล้ๆเนี่ยไอ้นี่ก็เร่งเร้าจังเลย
เดี๋ยวตก
นี่ ไอ้ซับสาย